สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อยู่ที่
คือคนมีเส้นอีกแล้วว่าไป
ทุ่งนานะครับ แสงที่เห็นก็คือแสงพระอาทิตย์นะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ
เจ็บมีแห้งยังวะ
เอามื้อนี้มีสูตรเด็ดมาฝากนะครับสูตรเด็ดพ่อทุน
มันเจ็บมันก็เจ็บหม่องมันบ่เจ็บมันก็บ่เจ็บจังซี่นะ
มาเท่ยัง
ลุ้นรวยนะครับเพิ่นได้โชคมาหลายรอบแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีนะครับ
อืมจังซั่นเค็ง
เดี๋ยวมาเข้าไปหาพ่อทูลกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เป็นค่ำคืนของวันที่สามสิบตุลาคมหกห้า
เดี๋ยวเราเศร้าไปเราจับ
นะครับ
อืม
สวัสดีครับ
ทางซ้าย
พ่อทูลนะครับ
ทางซ้าย
เพิ่นมีสูตรเด็ดๆมาฝากนะครับ จะเป็นจังไดมาเบิ่งมาชมมาพร้อมกันนะครับ
ว่าได้ดังเด้อนี่เด้อ
เพิ่งเริ่มต้นนะครับ สูตรเด็ดรอบแรกนะครับลงให้รอบแรก เอาเอาเอามามาตัวเดียวกันคักแท่บาทนี่
นี่ล่ะ
มีมีตัวคือกันแล้วเด้อครับเด้อมีตัวคือกันแล้วมีตัวคือกันแล้ว สูตรกับนั่งเอาตัวเดียวกันคักบาทนี่บ่มีสูตรสามตัวพร้อมบ่ครับ
มีมีมี
ลงลงสูตรสามตัวนั้นนะครับเด้อโอ้สูตรนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับเพิ่งลงคลิปเป็น
ถ้า ถ้า
คลิปแรกนะครับ
มันอันขันสามตัวมาสองตัวสองตัวล่างบ่เขานั่นนะ
ขั้นมาสามตัว
ถาม
ขัน
บน
มาสามตัว
มาสามตัวบนนี่สองตัวล่างบ่เขา
ครับผม แต่ว่าถามบ่มาสามตัว ก็คือมีโอกาสเขาเขาบนเขาล่าง
บนทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าสองตัวนี่เนาะครับเนาะ
อ่า อ่า
เอาลองเบิ่งครับ จะเป็นตัวใดเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นแป๊บหนึ่งนะครับกำลังคิดสูตรนะครับ
นี่สามตัวมีมีเท่านี้แล้ว
สามตัวมี
เพราะว่ากับโตโตข่อยอันปวดหลังอยู่นี่มันสิเกี่ยวกันกับ
สามเก้าสอง เก้าเจ็ดศูนย์บ่ครับ
อ่า
เส้นโตขาอยู่บ่ อืมมันเกี่ยว เออนี่แหละนี่ปวดอยู่ข้างนี้เลยนำกันเลย
นี่อย่างนี้
เด่นเจ็ด
เจ็ดเก้า
เด่นศูนย์เด่นสามนะครับ
สามนี่สอง
แต่ว่า
ตัวรองสองเก้าหก
แต่ว่า สูตรบ่กลับเด้อ
บ่ต้องกลับเล่นบ่ครับนี่
อืมบ่ต้องกลับแล้วเอาแต่ผู้ที่ซื้อสิกลับเอาทั้งนี้บ่บ่เขียนว่าให้กลับนะ
อ๋อ ครับผม แต่ว่าแต่ก่อนมาบ่ได้กลับยาก
อ่า อืมบ่
แม่นบ่ครับ
บ่ให้กลับทั้งนี้ทั้ง
บ่กลับเป๊ะ
เป๊ะเลย
อืม
โอ้ครับผม
กลับบ่ได้แต่ว่าผู้ซื้อเอาแต่สิกลับนะ
ครับผมถ้าบ่มั่นใจ
ยังคือบ่กลับนำแน่นะ
ถ้าบ่มั่นใจก็คือให้กลับเอา
เออเอาแต่สิกลับผู้ที่ซื้อ
ครับผม แต่ว่าสำหรับพ่อทูลบ่มีการกลับเอาตรงอย่างเดียว
อืมบ่กลับซื้อไม่บ่กลับ
โอ้เพิ่นถูกมานี่จักงวดแล้วครับ
โอ้ยมัน
ได้ได้หลายงวดแล้วบ่ครับ
หลายปีแล้ว
อืม
ถือมาอยู่ประจำอยู่เดี๋ยวแต่ว่ามัน
บ่ได้หลาย
บ่ได้หลาย
เอาพอได้ฟังเล็กๆน้อยๆ
อืมพอได้ฟังพอเทวดาถามหาได้ซื้ออยู่บ่ได้ซื้ออยู่นะ
ครับผม
โอ้ไว้ไง
เออ
สิบงวดสิมีพลาดอยู่งวดเดียว
อ่า
สิบงวดมีพลาดอยู่งวดเดียว
อ่า
อ่า
แต่ว่าหังบ่ได้หลายเอา
อ่า
บ่ได้หลายเออ
เท่าละหน่อย เอาไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆอ่า
ๆกินหน่อยๆกินเรื่อยๆ อ๋อครับผม ถึงว่าเป็นหยังคือยังมีการกินเลี้ยงกันอยู่เรื่อยแท้ผ่านไปผ่านมา
อ่า
เห็นแต่ชุมนุมกันอยู่บัดได้แท้เพิ่นมี
ๆว่าอย่า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเปิดความลับ
เด็ดๆตัวนี้ โอ้ยจักแล้วครับ
<laughs> ว่าอยากออกข่าวอะนะ
<laughs> นึกว่า เอ้าเพิ่นคือกินเลี้ยงกันอยู่เรื่อยแท้บัดได้แท้เพิ่นได้โชคทุกงวดเนาะ
ปีไก่ให้ปีก้อนนี่ปีก้อนนี่บอกว่า
แน่นอนแน่นอน
คือตลอดปี
อืมครับผมโอ้ถ้าผู้ใจใหญ่นี่คักเลยเดิเนาะ
ว้ายรวย รวย
แต่ปานนั้นก็ได้มีงัวหลายแล้ว
<laughs> ว่า
ขนาดได้ ขนาดเอางวดละหน่อยก็ได้แต่ว่าได้กินไปเรื่อยๆจังซี่ก็โอ้ยเจียมแล้วครับ
แต่ว่าก็แปลกอยู่ดอกเลขเรา ขั้นเข่าสามตัวนี่
อ๋อบ่บ่ถึงขั้นว่าหลายนะครับ
มันนี่บ่มีเบิดล่างเลย
อืมบ่หลายบ่หลาย
เอาสมมุติว่า สามเจ็ดเจ็ดสามจังซี่คันอยากได้สามตัวเนี่ยเอาเอาตัวใดใส่ครับ สมมุติสมมุติ
เอาเอา
สามเจ็ดจังซี้
ศูนย์
เอาศูนย์ใส่ตัวเดียวเลยบ่ครับ
อืมศูนย์แค่ตัวเดียวแล้วนั่น
อ๋อครับผม
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์สามเจ็ดก็ว่าไปตัวเนาะ
อืมมองเห็น
อืม
เอาเพิ่มเติมให้น้ำแน่ครับถ้าสมมติว่าสามเจ็ด
สูตรสูตรสูตรเลขกัน เลขสามตัวมันมีเหตุนะ
อืม
เอาเลยสามเจ็ดเนาะ
ครับผม
สามเจ็ด หลักร้อยบอกบอกหลักมัน สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ด สามเจ็ด
แต่ก่อนมันสิเป็นเป็นแข็งๆเป็นก้อนเลย
สี่ สาม
ใส่ลูกบีบให้มันอ่อนลงมาแล้วก็เออได้เป็นอาทิตย์อยู่
เจ็ด เจ็ด สาม
อาทิตย์หนึ่งเขาซ่อมมันบานเริ่มปวด
เจ็ด ถามาสามเจ็ดเด่น
ถ้าสาม
ขึ้น
เออถามามาถามา
เจ็ดนี่จะมี
เขาบีบอีกก็เป็นก้อนอีก
สามเจ็ดมันจะมีแค่นี้นะ
ครับผมตามสูตร
บีบลงมาก็
อืมมีศูนย์สามเจ็ดสี่สามเจ็ดกับเจ็ด
ตามสูตรนี่ถ้าสามเจ็ดนี่
คือสิมันมันอ่อนเห็นไหมเนาะ
สามเจ็ด
ครับผม
อันนี้ก็เศร้า
อ่า
ก็คือมาสามหางเท่านี้
ไป
อ่าสามหางตัวนี้
หลักร้อย
อ่า
นะครับคันมาสามเจ็ดนะครับ
อ่อนแล้วก็ขึ้นคือเก่าอ่อนแล้วก็ขึ้น
อ่า
แต่ว่า
คือเก่าอย่างเงี้ย
ในในสามตัวนี้มักตัวได้หลายครับบัดนี้
คือกันแบบขาเพิ่นเห็นบ่
ในสามตัวนี้ครับ
เครื่อง
สำหรับสามตัวสองหางนี่ครับ
เพลงเลยเครื่องเครื่องเจ็บน่ะเครื่อง
นี่นี่วะ
ตัวตัวเดียวหั่นน่ะอืม
สามสามตัวข้าง บนนี่ครับ
ที่แรกมัน
ตัวเดียว
งอเขาบ่ได้นะบัดนี้บัดนี้
เก้าเจ็ดศูนย์
มักเก้าเจ็ดศูนย์มาครับ
บีบมัน
อ่า
อืม มันคือเห็นคือจังบ่เจ็บจักเที่ยนี่
เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ
ว่าแต่ว่ามันก็เครื่องอยู่ที่นั่นนี่เฮาเฮ็ด
ตัวร่องได้บัดนี้ครับ
เออนี่
ไปได้
ลอง ลองลองมาเนี่ยมันสองเจ็ด
โอ้
ตัวร่องนี่คือ
นี่ เจ็ดสองตัวนี้แหละ
อันนี้คือตัวร่องนะครับเนาะ
อันอันอันนี้มันอันนี้มันสูตรสามตัวเลยขันมาสามตัวแล้ว
สูตรสามตัว
ขันมาสามตัวอยู่ในอยู่ในสูตรสามตัวนี้แล้วนี่ มันสิบ่มีล่างนะ
โอ้ก็คือจะมาบนอย่างเดียวถ้าสามตัวเข้า
เออจะมาบนอย่างเดียวมันมาสามตัว
ครับผม
คัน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 ก็ยังเก้า เจ็ดศูนย์ที่คันมันมาที่
เออเออเออ
บนล่างมันสิบ่เข้า
คือคือสิเขาคือสิเขาบนอย่างเดียว
คือจะเจ็ดศูนย์ไปเลย อ่า
ครับผม
แต่ว่าล่างบ่เข้าคันสามตัวบ่เข้า มันจะออกทั้งล่างทั้งบนเลย
มาบนมาล่างเลยก็คือสมมุติว่า
อ่า
สมมติว่าบ่มาเก้าเจ็ดศูนย์มันมาเจ็ดศูนย์เป็นสี่เนาะครับเนาะ
เออ เออ
ถ้ามาเจ็ดศูนย์แบบนี้ก็คือมันจะมีโอกาสมาล่างอีก
เออเป็นเป็นบนเป็นล่างก็ได้
มันสิมาบนล่าง
เอามาบนอีก
เออเป็นบนเป็นล่างก็ได้
นะครับ ครับแต่ว่าจะเข้าแค่สองตัว
เอาข้อแซงทองสองตัว
ถ้าบ่เข้าสามตัวก็เข้าสองตัวทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืมทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ส่วนใหญ่บ่ได้กลับเลยมาครับ ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาที่ผ่านมาครับ
ส่วนไม่ บ่ บ่ได้กลับ
อ๋อครับผม
โอ้ย
ไม่ต้องกลับ
ชื่อบ่นี่บ่กลับจักเทื่อจักเทื่อบ่กลับจักเทื่อเด้อ
บ่กลับบ่เชื่อดิเหรอที่ซื้อมานี่นี่ อ่า
ครับผม
ว่าตัวใดก็ตัวนั้นลุด
โอ้โหคักระบาดนี่ครับ
<laughs> อ่า
เป๊ะ
อ่า
ของผมคือสามเจ็ดเนาะที่นี่ <laughs> อันนี้เป็นเจ็ดสามเนาะครับเนาะ
อ่า
เจ็ดสาม
ยังงวดปูนเอาให้ได้สิบห้ากับสองห้า
ครับผม
ยาละแต้มนี่ก็อยู่ใกล้กันได้เจ็ดสามกับเจ็ดสองสามเจ็ดเนี่ยนี่เป็นนี่
ครับผม เอา นี่เด้อครับเด้อ
คันเน้นตัวใด คันบอกว่าเน้นๆนี่ห้วยข้อยบ่ซื้อนำเจ้าข้อยต้องขึ้น
นำรถเตี้ย
<laughs> บ่ขึ้นก็ลง <laughs> ของยาย
แต่สามเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดกับสองเจ็ดได้กันเจ็ดสามนั่นเด้
ในใจแล้วเดี๋ยวนี้เรามั่นใจนะทุกคนน่ะ
ครับผม
จานทุน
เจ็ดสามนี่มันบ่ครับ มันใจอยู่ เจ็ดสามเจ็ดสองนี่มันบ่ครับ
เอาอีหลีแหละ
เจ็ด
ตัวอื่น
เจ็ดศูนย์
สามเจ็ดสองเจ็ดศูนย์แค่นั้น
เจ็ดศูนย์
บ่มีความหวัง
อ๋อ
คันมันเข้ามาของเรานี่คือเป๊ะโลดหั่นน่ะเนี่ยอยู่นี่
ตัวบ่มั่นใจเห็นแล้วมันออก
คันเข้ามาตัวนี้
แต่ว่าถ้ามาสามตัวสำหรับสามตัวทั้งล่างนี่มักตัวได้หลายบัดนี้ครับ
ของเรา
ตัวข้างล่าง
แม่นครับ
เราออกมาแล้วตัวเราบ่มั่นใจ
หกเจ็ด
ถ้าสาม
ตัวมันออก
เจ็ด
บ่ถ้าสามเจ็ดนี่ไหมครับ
มา
สามตัวสามตัว
ถ้าสามเจ็ดนี่สามตัวนี่มักอันใดนี่ครับ
อันสามตัวสามเจ็ดนี่วะ
ครับ แม่นครับถ้าสมมุติว่าสองตัวมาสามเจ็ดตัวที่สามมักเนี่ยตัวใดหลายครับ
เจ็ด สามเจ็ด
มักเจ็ดสามเจ็ดนะครับ
ดิ่ง อืม เจ็ดสามเจ็ดบ้านบ้านอังคารเป็นเลขหามเลย
แม่นบ่ โอ้อันซั้นข้อยก็สิบ่ได้ว่าอันซั้นหามเลย
<laughs>
เลขหาม
จัดไว้แล้วมันบ่เรียกหำ
จัดไว้แล้วเลขหาม
อืม
อ๋อ
มันเป็นเลขหามเนี่ย
อืม
ว้ายแม่ทางเขามาเสียคน
แต่ว่าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามกับสองเจ็ดเจ็ดสองนะเลขว่าเลขติดเจ็ดนะ
งวดนี้ติดเจ็ดบ่ครับ
เออติดเจ็ด
ผู้ใดมักเลขวิ่ง
มั่นใจคือมาเจ็ด
ภายในสามตัวมันมีเจ็ดนี่คือยังบ่แม่นนะ
ไผอยาก
มันแม่นน้ำปูคือของ
อ๋อ
ไผอยากแล่นเลขวิ่งนี่
ปูเนี่ย
ครับผม
อืม
ซึ่ง
ห้วย
บ่ได้เว้ากันมาก่อนนั่นเนาะ
อ่า
บ่ได้บอกกันมาก่อนนั่นผมก็ไปขอตั้งหากบัดนี้
แบบบังเอิญ
สูตรนี้ก็ มาตั้งหากบังเอิญมาตรงกันนะครับ ถ้ามาเจ็ดนี่ก็คือ ของพ่อทูลจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดเก้านะครับเป็นสีหางนะครับมีสิทธิ์รุ่นบนล่างถามมาสองตัว
อืม
บ่หลายเด้อนี่
บ่หลายบ่หลายครับ
บ่กลับเด้
บ่ต้องกลับพร้อม
บนล่างอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อบ่หลายบ่หลายครับสี่หาง
โอ้ยสี่สี่หางนึงตัวน่ะ
สี่หาง
สี่หาง
บนล่างบ่เบิดหลายเด้
หน่อย
แต่ว่าอันสามเจ็ดนี่เป็นเป็นของแถมนะครับเนาะของแถม ถามมาสามตัวก็คือ ศูนย์สามเจ็ดสี่สามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดนะครับอันนี้เป็นตัวกันตัวรองซื้อได้ครับเด้อทั้งรูปนี่ครับ แต่ว่าพ่อทูลมั่นใจคือเก้าเจ็ดศูนย์หางเดียวสามตัวหางเดียว
โอ้ เป็นยาก เอฟซี
นะครับ
เด้ ท่าน
มีสิทธิ์ลุ้นบนล่างนะครับสำหรับสองตัวนะครับถามาสองตัวมีสิทธิ์ลุ้นบนล่างไม่ต้องกลับนะครับ แต่ว่าก็กลับไว้น้ำได้ครับเด้อเพื่อไว้ในบางครั้งนะครับ
จานนี้บ่ให้กลับ
แต่ว่า คุณพ่อสูตรนี้เพิ่นบ่ให้กลับเลยนะครับแต่ว่าก็ กันกันไว้จักหน่อย
ผู้ซื้อแต่สิกลับ
ครับผมแต่ว่าแต่ว่าผู้ให้นี่บ่มีกลับเอาตรงเลยบ่ครับ
บ่กลับอืม
บ่เคยกลับจักเทื่อ
บ่เคยกลับจักเทื่อ
แต่ว่าหังได้อยู่เพราะฉะนั้น
<laughs>
ตก
ได้หน่อยแต่ว่าเอาอยู่เรื่อยนะครับ
ตกมาปีนี้ แล้วผมก็พลาดงวดนี้แหละ งวดผ่านมา
แต้มหนึ่งบ่ได้ลงไว้ที่
ตกมาปีนี้แล้วพลาดนี่แหละ แล้วพอบอกเมียแล้วซื้อ
อ๋อครับ
เขียนไปหลาย มันคือหลาย ยัง คือติดกันหลายในเขียนใหม่
โอ้เขียนหนังสือ สวยเว้ย
โอ้หนังสืองามนี่จานเตี้ย
เนาะ อ่านข่อยคักเขาเล่ายังคักกว่าข่อยเป็นต้น
จานเตี้ยหนังสืองามเลย
คุณ
แล้วเขียนดูเนี่ย ไม่ออกเขาว่าให้ออกข้างหน้านี่กล้องนะ
บ่บ่
มันได้
เอาเก็บหน้าจอไปด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับมักชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ถ้ามักถ้าชอบจัดไปเลยนะครับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าเท่านั้นนะครับ
ไม่ยาก อาจารย์ ไม่ยาก
บริมอมอให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ การตัดสินใจอยู่กับพี่กับน้องนะครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับ
มันก็
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
เว้าซั่นล่ะ
เสียงเท่หน้าขั้นหนึ่งนี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับสูตรสำหรับ
เสียงเท่หน้าขั้นหนึ่งนี่
การขอโชคขอลาภ
มันซุ่มหัวน้ำหาหลุด
ต่างนะครับ เอา
บ่
สู้กับ
เอาก็ขอขอบพระคุณนะครับเอา ขอขอบคุณพ่อทูลนะครับ
มันยังไง
มันใส่ชุดผู้ให้
สูตร พ่อทูลสูตรเด็ดนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยยังไปเงยหน้าสิคักเลย
สูตรเด็ดสูตรเด็ดในค่ำคืนนี้นะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ผู้เนี้ยไปร้าน
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็คงจะมีตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวย
น้องนี้อยู่อุดรนี่บ่ มื้อนี่บ่
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
ห่วยมันห่วยมันก็สิบ่ได้ไปซื้อมื้อ
สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคลกันทุกทุกท่าน
บ่ได้ไปซื้อวันมื้อออก
สวัสดี ครับผม